รถสวยสภาพดีคันนี้ผมบอกเลยนะครับเป้วีออสมือ 2 จัดมาให้แล้วนะครับกับยาริสนะครับ 1.2 ตัวสปอร์ตด้วยไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับคันนี้นะครับผมบอกกันเลยว่าเป้เดิน QC นะครับเห็นแล้วไมล์โคตรน้อยและเช็คประวัติสมบัติศูนย์นะครับไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมบอกเลยนะครับใครอยากได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะครับราคาถูกด้วย 429,000 รถสเปคนี้สภาพนี้ครับผมบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับย้ำว่าเดิมทั้งคันช่วงล่างเดิมสีเดิมหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมนะครับรถสภาพเดิมเกรด A ได้เลยนะครับบอกเลยคันนี้เข้ามาตรฐานเข้าเงื่อนไขของเป้นะครับเลยจัดให้ลูกค้านะครับให้ดูโฉมหน้าโฉมตาด้านหน้านะครับคันนี้นะครับ ไฟหน้ามีการวางบล็อกวางโซนมาแบบใหม่แล้วนะครับและนะครับ สีขาวไม่พอตัดกับสีดำบอกเลยว่าสวยลงตัวมากนะครับสีขาวตัดกับสีดำเมื่อไหร่บอกเลยเป็นรถที่สวยลงตัวเอกลักษณ์แบบนี้เห็นเด่นชัดนะครับบอกเลยว่ารถสภาพสวยเกรด A เลยนะครับ สีเดิมๆสภาพเดิมไฟหน้านะครับมีการตกแต่งมาวางบล็อกวางโซนอย่างดีมีไฟ LED มาให้ด้วยนะครับเป็นไฟ Daytime Daylight แบบนี้มีมาให้ครบเลยนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยรถเพิ่งเข้าไมล์แค่ 38,000 ยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองทักไลน์ดีโทรหาเป้นะครับบอกเลยนะครับชุดแต่งบอกแบบนี้นะให้มาสวยให้มาครบแล้วนะครับ แม็กและยางนะครับแม็กนะบอกเลยเป็นลายไฟพัดปัดเงายางดันลอบนะครับคู่หน้าดิสเบรกนะครับมีมาให้พร้อมครบแล้วนะครับสวยเดิมดูดีตรงปกกับรถนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้ยางนะครับปี 21 นะครับดูได้เลยนะครับ ยางปี 21 สัปดาห์ที่ 3 นะครับนี่ ข้อมูลถูกต้องนะครับและดูนะครับดอกยางนะ ดอกยางสภาพนะครับบอกเลยยางยังนิ่มอยู่ไม่แข็งไม่เสื่อมนะครับแบบนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้อีกนะครับ หลาย3 ปี 4 ปีเลยนะครับและนะครับคำแนะนำของผมก็คือ ครบ 10,000 โลนะครับเอาไปกลับยางนะครับหรือ 5,000 โลก็ได้เอาไปกลับยางตั้งศูนย์ท่องล้อตามศูนย์บริการทั่วไปนะครับในประเทศไทย BQ B Quick ได้หมดเลยนะครับตามศูนย์ตามปั๊มนะครับตามอู่ได้หมดเลยและดูซุ้มล้อวงล้อสภาพเดิมนะครับนี่ โช้คเดิมแท้นะครับไม่รั่วไม่แตกไม่ร้าวสภาพภายในกริบเลยนะครับ เดิมนะครับสวยใช้ได้กระจกนะครับได้มานะครับเป็นของโตโยต้านะครับเดิมๆนะครับ เดิมแท้เก็บเสียงอย่างดี acoustic glass 2ชั้นนะครับเรียกว่าป้องกันสัญญาณรบกวนจากภายนอกนะครับป้องกันเสียงจากภายนอกให้ด้วยนะครับ รถคันนี้กระจกนะครับเป็นโทนที่ตัดกับตัวรถนะครับเป็นสีดำนะดำไม่พอเป็นดำเงาเมทัลลิกแบบนี้หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นสี piano black นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับมีให้ทางซ้ายและขวานะครับกระจกอยู่ที่กระจกมองข้างเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ รถสภาพเดิมนะครับฟิล์มนะครับ40รอบคันติดมาบางๆนะครับอยากจะติดเพิ่มบอกได้คิ้วกันศาสตร์อยากได้เพิ่มก็บอกมานะครับ รถ5ประตูเล็กกระทัดรัดขับง่ายขับคล่องตัวนะครับ มี Kevlar กันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับหูจับก็เป็นโทนเดียวตัวรถนะครับ เปิดปิดง่ายไม่มีตกนะครับ Security Auto Alarm มีให้แล้วนะครับ หลังคานะครับสีเดิมๆนะครับ หลังคาสีเดิมๆนะครับ มีมาให้พร้อมครบเลยนะครับ เรียกว่ามีมาให้พร้อมครบเลย เสาอากาศเป็นแบบเสาตั้งแบบยาวแบบนี้รับสัญญาณวิทยุได้ดี มีสเกิร์ตสปอยล์ด้านหลังมาให้นิดนึงนะครับ เพิ่มความสวยความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะครับ นี่ เรียกว่าเพิ่มสรีระให้ตัวรถให้ดูมีความสมดุลมากขึ้นนั่นเองนะครับ สีเดิมสภาพเดิมไฟท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ มีไฟท้ายมาให้พร้อมที่เป็นแบบ LED ด้วยนะครับ กล้องถอยกล้องหลังก็มีให้ครบเช่นกัน ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตหน้าหลังมีให้ครบนะครับ สีขาวตัดกับดำด้านแบบนี้นะครับ มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วดูนะครับ เปิดประตูนะครับ เปิดได้นะด้านหลังนะครับ นี่ เปิดมานะครับ ด้านหลังนะภายในนะครับ นี่กว้างๆใหญ่ ๆ แบบนี้ เรียกว่ามีที่บรรจุของให้เยอะนะครับ ให้เยอะเลยนะครับ ชุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ บอกก่อนนะครับว่านะครับ พวกสีเดิมเดิมนะครับ สีเดิมสีต่างๆ อยู่ครบเดิมนะครับ มีค้ำโช้คให้ด้วยนะครับ รถคันนี้ผมบอกก่อนนะครับ กล้องถอยเนี่ย กล้องตรงนี้เขาเรียกว่ามีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ กล้องนี้ติดนะ ถ้าติดใหม่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้ว 2,500 ถึง 3,000 นะครับ แล้วแต่เกรด แล้วก็สปอยเป็นอาร์คต่างๆครับ ได้มาสวยเดิมเลยนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยไข สภาพเดิม ไฟก็ไทยแท้ไทยโคริโตนะครับ ของแท้ของเดิมเลยนะครับ ไฟเดิมนะครับ นี่ของเดิมจากโรงงานนะครับ พยางพระรองอยู่ครบนะครับ ชุดพยางก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ ตรงนี้ให้ดูจุดสำคัญที่ควรดูนะครับ ซีลซิลิโคนต่างๆ ได้มาสวยเดิมเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพนี้นะ รถคันนี้ผมบอกเลยสภาพนี้บอกเลยว่าสวยเดิมซื้อได้นะครับ สนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0947894848 นะครับ ที่วงที่วางเบาะอะไรพวกนี้ก็มีให้ครบเลยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่ารถเนี่ยสภาพนี้สเปคนี้นะครับ ให้มาค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ ให้มาครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดหนึ่งที่ควรดูนะครับ ก็คือนะครับ ด้านภายในนะ ภายในนะครับ ให้มานะเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์แบบนี้นะครับ เบาะหนังสังเคราะห์นะ และนะครับมีคาร์ซีทให้นะครับมี ISOFIX ให้ด้วยครบเลยนะครับ พยางอยู่ครบนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ สวยเดิมๆเลย สภาพสวยตรงปกนะครับคันนี้ ใครได้ไปคันนี้ก็บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ประตูลำโพง4ดอกใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ ภายในเปิดมานะครับ ภายในเปิดมานะครับ ภายในเป็นโทนสีดำคุมโทนดำทั้งหมดนะครับ กระจกปรับได้ไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ก็มีให้พร้อมครบนะครับ ก็เป็นรถที่เรียกว่าให้ออปชั่นมาได้ครบสมบูรณ์เลยสำหรับรถ Yaris 2 Sport นะครับ เครื่องอีโคคาร์แต่ภายในผมบอกเลยว่าได้เป็นโฉมสปอร์ตจริงๆนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังด้วยดูแลรักษาง่ายๆนะครับ ผู้หญิงผู้ชายรายได้สักหมื่นสัก15,000 16,000คันนี้ผมบอกเลยว่าออกได้นะครับ เกียร์ออโต้7เป็น silver shift แบบนี้เป็นขั้นบันไดนะครับขับง่ายๆหุ้มหนังอย่างดีนะครับเบรกมือ manual power outlet ตรงนี้ก็มีให้นะครับ1จุดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะ ผมบอกเลยมีออปชันที่ให้มาเพิ่มมาก็เป็น auto start stop นะครับนี่มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของแท็ก TRC ก็มีให้เช่นกันนะครับ Airbag มีให้ครบนะครับ มีจอให้นะครับ อาจจะลองเหยียบเบรกแล้วก็บิดสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่แอร์เป็นบอกเลยแอร์นะครับ นี่ปรับแรงลงแรงลมได้นะครับ นี่ รถเป็นโทนสีดำนะครับ background ตัวนี้สีดำและก็มีจอเนี่ย เป็น LED เรืองแสงสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จออริตอนนะครับ คราวนี้ให้ดูนะครับ นี่มีจอแล้วนะครับ วิทยุบลูทูธมีให้ครบเช่นกันนะครับ สวยๆเดิมๆคุ้มๆนะครับ มีกระจกส่องให้แล้ว และมีกล้องหน้ามาให้ด้วยติดมาจากโรงงานนะครับ เดิมเลยนะครับ มีกล้องมาให้พร้อมไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมจอแจ่มๆตรงกลางนี้นะครับ พวงมาลัยก็ให้มานะครับ พร้อมกับเป็นหุ้มหนังนะครับแอร์แบ็กมีให้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ไมล์แค่ 38,000 โลนะครับ ไมล์38,000 โล ได้รถสวยๆ ออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับ สถานะต่างของตัวสายคาด belt บอกหมดเลยนะครับ สวยครบผมบอกเลยว่าคันนี้แน่นอนนะครับ 429,000 นะครับ สีขาวนะครับ ไมล์แค่ 38,000 นะครับ รถที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้ ใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้ได้โปรขับฟรี 90 วันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 และเรามาดูกันในส่วนต่อไปนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ย้ำว่าเดิมนะครับ หัวน็อตประตูก็เดิมแท้คมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับ สภาพคมๆเลยนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีโดนชนหนักนะครับ และก็จุดนี้นะครับ ให้ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดินนิ่งเงียบปกตินะครับ เดินนิ่งเงียบปกตินะครับแบตเตอรี่นะครับ สภาพเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ เดิมนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิน ปกติเงียบปกตินะ เป็นธรรมชาตินะครับ 1R 1L อยู่ครบนะครับ ไม่รั่วไม่แตกไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากระโปรงซีลซิลิโคนได้มาสวยเดิมสภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรหาเป้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ ยาริส 1.2 สปอร์ต ปี 21 ไมล์แค่ 38,000 คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ จากคนเดียวผ่านได้เลยนะครับ อนุมัติรับรถได้ภายใน 1 ชั่วโมง คันนี้พร้อมขายนะครับ กับราคา 429,000 สนใจอยากได้รถทักหาโทรหาด่วนเลยนะครับ คันนี้สวยๆ สภาพกิ๊บๆนะครับ ตัวนี้ ยังไม่มีเจ้าของครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา โคตรสวยสภาพดี โคตรน่าใช้ และโคตรประหยัดน้ำมัน 23 กิโลลิตรนะครับ ใครสนใจ รถ 5 ประตู คันนี้แฮชแบ็กนะครับ ทักไลน์ดีโทรมาเลยครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถยาริส2สปอร์ตคันนี้ไมล์แค่ 38,000 โล เท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ